ขอบคุณท่านประธานครับเฉลิมชัย เครืองามสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับมาตรา 22 ซึ่งแก้ไขมาตรา 62 และตัดคำว่าผู้ กล่าวโทษออกเนี่ย คำชี้แจงของกรรมาธิการเนี่ยผมก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ สืบเนื่องจากในกฎหมายที่มีการแก้ไขฉบับนี้คือผมไม่ได้มีพรบสถาปนิกฉบับเดิมอยู่ในมือแต่ผมเห็นว่า ถ้อยคำที่อยู่ในมาตราอื่น ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เมื่อมีคำว่ากล่าวหาเนี่ยมันก็จะมีคำว่ากล่าวโทษเนี่ยตามมาเกือบทุกมาตราเลย ยกตัวอย่างเช่นมาตรา 18 ที่เราเพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ในวรรค 2ของมาตรา 51 ที่มีการแก้ไขนะครับ ใช้คำว่าสิทธิการกล่าวหาตามวรรคหนึ่งหรือสิทธิการกล่าวโทษตามวรรคสองสิ้นสุดลงเมื่อพ้นจุดๆๆนับแต่วันที่ผู้ได้รับความเสียหายหรือผู้กล่าวโทษรู้เรื่องจุดๆๆนี่คือมาตรา 18 ที่แก้ไขมาตรา 51 มาตราถัดมาครับมาตรา 57 ซึ่งไม่มีการแก้ไขท่านประธานครับมีถ้อยคำดังนี้คณะกรรมการจรรยาบรรณ มีอำนาจหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่มีการกล่าวหาหรือกล่าวโทษ ผู้ได้รับใบอนุญาตประพฤติผิดจรรยาบรรณ เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าที่กรรมาธิการท่านชี้แจงมาเมื่อสักครู่นี้นั้นมันสอดคล้องกับมาตรา 18 แก้ไขมาตรา 51 และสอดคล้องกับมาตรา 57 หรืออาจจะมีมาตราอื่นที่ผมยังอ่านดูเร็วๆยังไม่พบ หรือไม่อย่างไรเพราะว่า คำว่าผู้กล่าวหามันมาตามด้วยคำว่าผู้กล่าวโทษ ถ้าท่านจะกรุณาชี้แจงความแตกต่างกับผู้กล่าวหากับผู้กล่าวโทษให้วุฒิสภาได้มีความชัดเจนตรงนี้ได้ก็จะเป็นพระคุณขอบคุณท่านประธานครับ